ครับหิมินาสกาเรนาทังพุทังอภิปูชยามา อิมินาสการีนาตังธรรมังอภิปุชยามาอิมินาสการีนาตังสังฆังอภิปุชยามางอราหังสัมมาสัมพุทธภะ่าว ออทังภาคาวันตังอาภิวาเทมิสวากาโตภาคาวัตถามธรรมนามัสสมามิสุปฏิปันนภาคาวโตสาวกสังโฆ ສັງຂັງນະມາມິນະໂມຕັດສະພາຄະວໂຕອະຣະຫໂຕສັມມາສັມບຸທັດສາ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมานิมายังพันเติผาตานิ สัพปริวารานีพิกุสังคัสสะโอโนชยามะสาธุโนพันเตพิกุสังโคอิมานีพัตตานีสัพปริวารานีปฏิคันหาตุอัมหากันเจวะ มาตาปิตุอาทินันจะปิยาชนานังทีฆาตตังอิตายะสุขายะแต่พระสงฆ์ผู้เจริญพระเจ้าทั้งหลายอ้อนอมถวายพัตตาหารอ้อมบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แก่พระสงฆ์ขอพระสงฆ์โปรดรับพัตตาหารอ้อมบริวารทั้งหลายเหล่านี้ของข้าพระเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์และความสุขสวัสดีแก่ข้าพระเจ้าทั้งหลายด้วยตลอดถึงญาติมิตรบุพการีชน มีมารดาบิดาคนผู้มีอุปการะคุณต่อชีวิต,ต,วตและการงานของข้าพเจ้าขอท่านทั้งหลายเหล่านั้น,น,น,นจงมีต่วความอุดมร่มเย็นเป็นสุขมีความปลอดภัยในชีวิต,ววตข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมอุทิศซึ่งส่วนแห่งบุญที่ได้ตั้งจิตบำเพ็ญดีแล้วนี้เก่พระภูมิเจ้าที่คือภูมิมะเทวดาที่ผู้รักษาพื้นแผ่นดินลระกขะเทวดาที่ผู้รักษาป่าไม้อากาศเทวดา เพผู้รักษาอากาศพระสยามเทวาธิราชเทพผู้คุ้มครองพื้นแผ่นดินไทยข้าพระเจ้าทั้งหลายอ้อน้อมจิตอธิษฐานอุทิศส่วนแห่งบุญนี้เป็นบุพะเปตะพียาติพีและเทวตาพี ขอความปรารถนาของข้าพเจ้า,า,งาจ,าจงสำลิดผลอันอุดมสมบูรณ์ภัยบุญยิ่ง,มมงแม้แก่เราเปรตอสุรกาย,แ,กกายและสัมภเวสีทั้งหลาย,ยถ้าตกทุกข์ได้ยากขอสัตว์เหล่านั้นจงพ้นจากทุกข์กกถ้าหิวกระหาย จงพ้นจากความหิวกระหาย,อ,หายอสัตว์ทั้งปวง,ง,ปงจงได้อนุโมทนาบุญและเสวยสุขอ,อันเป็นทิพย์ทุกประการข้าพระเจ้าขอที่ฐานจิต,จอ,จตอุทิศส่วนกุศลแก่เจ้ากรรมในเวรทั้งหลายและสัตว์ทั้งหลายน้อยใหญ่ ที่ข้าพ,เ,าเ,าาาพเจ้ากินเป็นอาหารสหาหารัตว์ทั้งหลายเหล่านั้น,ได,นได้สละเลือดเนื้อและชีวิตของตนงเพื่อเกือ้อกูลแก่ชีวิตของข้าพเจ้าขอกุศลผลบุญจงเกิดแก่สัตว์เหล,ล่านั้นขอญาติมิตรบุพการีชน และคนมีเวรทั้งหลาย,ท,ลายทั้งที่ละโลกนี้ไปแล้วและยังมีชีวิตอยู่จงได้อนุโมทนาบุญ,บญและได้เสวยผลบุญ,บญที่ปวงข้าพเจ้าได้พร้อมใจกันตั้งจิจบำเพ็ญอุทิศดีแล้วนี้ จงทุกปราการเถิดในทางพุทธศาสนาก็เป็นเครื่องพิสูจน์ว่าพวกเข้าปฏิบัติตามธรรมะคำสอนของพุทธเจ้าแล้วกระเฮ็ดให้เฮ้ามีอยู่มีกินสำคัญที่สุดก็คือเฮ็ดให้พวกเขายูเย็นเป็นสุขได้โดยอรนภาพของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อนุภาพของคุณงามความดีบุญบารามี ที่พี่น้องญาติมิรญาทิธรรมทั้งหลายได้ตั้งจิตเป็นกุศลบำเพ็ญดีแล้วนี่จงเป็นพระละวะปัจัยอำนวยอวยชัยปกป้องคุ้มครองอภิบาลรักษาชีวิตของพวกเข้าทุกคนให้มีความยูเย็นเป็นสุขตลอดถึงญาติมิตรลูกหลานอีกประการหนึ่งท้าวัตถุที่พวกเข้าตั้งจิตเป็นกุศลอุทิศดีแล้วนี่จงเป็นพระละวัปจัยไปถึงญาติโกโฮติกา บุคคลที่เป็นที่รักของพวกเข้าตลอดถึงเจ้ากรรมนายเวรที่ละจากโลกนี้ไปแล้วโดยทั่วกันเยถา,าวาริวหาปุราปริปุเรนติสากะลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกป,ปติ อิจิตังปะจิตังตุมหังคิปะเมวะสัม,มิิชจตุสเปปูเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยถา,ามะนิโชติระโสยถา,าสพิติโยวิวัชันตุสัพพะโลโคว,วินัสตุมาเตปวัตวันตะรายโย สุขีที่คายุโกภวะอภิวาทนาสิริสนิจจังวุธาปจายิโนจัตตารโรธรรม,มาวัทันเตอายุวันโนสุขังภาลางังโอ महो อบสนองศาสทั้งลา,ายยาคิดปองจิดคุณคลองเบียดเบียนกันศาท์ทั้งลา,ายจงพ้นทุกข์ ปราศโฮสุฮปเสมส,สารชีวิตเมตเจตมันเมตากานันนิรันดรการบุญดา ช่วยนำแพผภัยสารพ่อแม่แล่าวงวานกลัวจันทร์ซำลานใจหมูสาททางยาหน่อ คอยรับบนว่าให้ผ่นโสหกห่างโลกหายสุขสมใจ